ไม่รอให้เป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันนานมดดำเผยเอง ปมโยงสัมพันธ์เจนนี่อั้มอภิชาติ ฝ่ายชายมาระบายทันที สวัสดีค่ะ พบกับทันข่าวทันดารา เรามารับชมข่าวไปพร้อมๆกันเลยค่ะ มดดำเผยเอง ปมโยงสัมพันธ์เจนนี่อั้มอภิชาติ หลังตาดีเห็น ซุ่มคบกัน มดดำพูดเอง ไม่รอให้เป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันนานค่ะ มดดำเผยเอง ปมโยงสัมพันธ์เจนนี่อั้มอภิชาติ ฝ่ายชายมาระบายทันที แล้วกลับไปแอปรับก็โดนถามเยอะ จากกรณีกระแสร้อนอักษรย่อ นางเอกซุปตาเลิกสามีไปคบดาราหนุ่มสายพญานาค ก่อนจะเลิกกันไปคบพระเอกก้ามปูสายมู ซึ่งคนโยงเป็นเจนนี่เทียนโพธิ์สุวรรณกับเอพศินและอั้มอภิชาติ นั้นในรายการแฉวันที่ 29 พฤศจิกายน 2567 มดดำคชาภาก็ออกมาพูดถึงเรื่องนี้ด้วยว่า คนเจอหน้าฉันปุ๊บ ถามฉัน อั้มอภิชาติกับเจนนี่เทียนโพธิ์สุวรรณหรอ บ้าหรอ มันไม่มีวันกินกันได้หรอก หรือเจนนี่ไปกินกับเอพศินหรอ ฉันบอกไปกันใหญ่แล้ว มีอักษรย่อเหมือนเจนนี่มากินกับอั้มอภิชาติ คนก็ถาม อั้มเป็นยังไง รู้ว่ากล้องมาปุ๊บมันวิ่งหนีกลับไปแล้ว ขณะที่แอปทัศออนก็มาออกรายการด้วยพอดี มดดำถามว่าแอปเมื่อกี้ถามอะไรอั้มอภิชาติ แอปนั่นแหละค่ะ มดดำถามว่าเขาเลิกกันหรือยัง เขาตอบว่ายังไง อั้มเมื่อกี้มาหาฉัน อั้มคุณนายแอปอยู่ข้างล่าง ลงไปหาหน่อย แอปมาเลยน่ารักมาก ถามว่าแว่ว่ามีคนมาถามแอปเรื่องอั้มแอปยอมรับว่าใช่นี่แหละ ถามว่าอะไรยังไง เห็นข่าวเป็นยังไงบ้าง แอปก็ตอบไม่ทราบ เพราะมันตอบอย่างอื่นไม่ได้ มดดำนางไม่ยอมมาเจอคนเลยนะ แฉยังไม่มาเลย มาอยู่หลังฉาก แอปเมื่อกี้เขาก็มาพร้อมพี่มดดำนะ มดดำเขามาหาที่ระบายแล้วกลับไป